ชาวพุทธในประเทศไทยมีการศึกษาทั้งปริยัติและปฏิบัติ ปริยัติคือการศึกษาพระธรรมคำสอนผ่านการบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก รวมถึงคัมภีร์ชั้นรองคืออรรถกถาฎีกาและอนุฎีกาต่างๆ ปริยัติเปรียบเสมือนแผนที่ชี้ทางไปสู่จุดหมายปลายทาง ส่วนปฏิบัติคือการนำเอาหลักธรรมคำสอนมาประยุกต์ใช้ ฝึกฝน ลงมือทำจริงในด้านศีล สมาธิ ปัญญา การปฏิบัติจึงเปรียบเสมือนการเดินทางตามแผนที่นั้น ดังนั้น การพัฒนาตนจึงต้องมีความสมดุลระหว่างสองด้าน คือปริยัติและปฏิบัติ จึงจะสำเร็จได้สมบูรณ์ ในประเทศไทยมีสถานปฏิบัติธรรมมากมายให้ผู้สนใจฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานได้เลือกให้เหมาะสมกับจริตของตน และยังมีเพิ่มเติมคือการปฏิบัติแบบเซน โดยใช้ความเรียบง่ายในการปฏิบัติ จึงอาจเป็นทางเลือกที่เหมาะสมเพื่อพัฒนาจิตใจและปัญญาของผู้สนใจในการปฏิบัติอย่างวิถีเซน เช่นเดียวกับที่นี่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมสุทธิธรรมสถาน ที่เปิดประตูต้อนรับผู้แสวงหาความสงบทางจิตวิญญาณ ท่ามกลางอ้อมกอดของธรรมชาติ ณ อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรี ใช้ระยะเวลาเดินทางเพียงแค่ 2 ชั่วโมงจากกรุงเทพ ไม่ต้องไปไกลถึงญี่ปุ่นก็ได้บรรยากาศสัปปายะแบบเซนที่เหมือนกันค่ะ ในวันนี้พวกเรานิสิตปริญญาเอก หลักสูตรพุทธศาสตร์ดุษฎีบัณฑิต ภาคปกติ รุ่นที่ 23 จากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้มีโอกาสมาเยือนสุทธิธรรมสถาน สถานที่ปฏิบัติธรรมที่ออกแบบโดยคำนึงถึงหลักปรัชญาเซน ซึ่งเน้นความเรียบง่าย ความกลมกลืนกับธรรมชาติ และการสร้างพื้นที่ให้จิตใจได้สงบนิ่ง เซน ในภาษาญี่ปุ่น มีรากฐานมาจากคำว่าฌานในภาษาสันสกฤต อันหมายถึงการรวมจิตเป็นหนึ่ง แนวทางนี้เชื่อว่าทุกคนมีธรรมชาติแห่งพุทธะอยู่ในตัว และการปฏิบัติตามแนวทางเซนจะช่วยให้เราค้นพบสภาวะดั้งเดิมแท้นั้น ความพิเศษของสุทธิธรรมสถาน คือการผสมผสานหลักการปฏิบัติของพุทธศาสนาเถรวาทเข้ากับแนววิถีเซนได้อย่างลงตัว ในห้องปฏิบัติธรรมหลักของสุทธิธรรมสถาน ท่านจะสังเกตเห็นถึงความเรียบง่ายตามแนวทางเซน ไม่มีสิ่งฟุ้งเฟ้อหรือสิ่งรบกวนสายตา ทุกองค์ประกอบในห้องนี้ล้วนส่งเสริมให้ผู้ปฏิบัติธรรมมุ่งความสนใจไปที่จิตใจของตนเอง
ในปฏิจจใน วงจรของมัชฌิมาปฏิปทาเหมือนนัยยะของเซนก็บอกนั่นแหละการวางใจให้เป็นกลาง มันจะทำให้เกิดปัญญาที่แท้จริง เพราะว่ามันไม่ถูกฝ่ายกุศลหรืออกุศล ครอบงำแล้วก็จะทำให้อยู่ในภาวะที่ ไม่สุขไม่ทุกข์ได้
สวนเซนแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งองค์ประกอบสำคัญของสุทธิธรรมสถาน สวนหินที่ออกแบบอย่างพิถีพิถันนี้ไม่ได้มีไว้เพียงเพื่อความสวยงาม แต่ยังเป็นเครื่องมือในการฝึกสมาธิ หรือการพิจารณาตรึกตรอง สวนเซนเป็นตัวแทนของจักรวาลทั้งมวลในพื้นที่อันจำกัด หินแต่ละก้อนวางไว้อย่างมีความหมาย ลวดลายของหินที่ถูกคราดเป็นเส้นคลื่นแทนมหาสมุทรแห่งชีวิต การจัดสวนเซนและการทำความสะอาดพื้นที่นี้ก็ถือเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติธรรมเช่นกัน การดูแลสวนเซนเป็นการฝึกจิตให้อยู่กับปัจจุบันขณะ ทุกการเคลื่อนไหวล้วนเป็นการปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็นการลากคราดจัดวางหิน หรือการสังเกตการเปลี่ยนแปลงของสวนตามแสงและเงาที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงวัน พื้นที่ปฏิบัติกลางแจ้งเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของสุทธิธรรมสถาน การนำเอาธรรมชาติมาเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติธรรม การเดินจงกรมในวิถีเซน เป็นการเดินอย่างมีสติ ผู้ปฏิบัติจะตระหนักรู้ถึงทุกย่างก้าวที่เป็นการนำสมาธิจากการนั่งมาสู่การเคลื่อนไหว พิธีชงชาเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่เราจัดให้ผู้มาปฏิบัติธรรมได้เรียนรู้ ทุกขั้นตอนในพิธีชงชาล้วนเต็มไปด้วยความหมาย เป็นการฝึกให้จิตอยู่กับปัจจุบันขณะผ่านกิจกรรมในชีวิตประจำวัน การดื่มชาด้วยสติจึงเป็นการเจริญภาวนาอย่างหนึ่ง
ในวิถีพุทธที่เราเข้าใจกันอยู่เนี่ย
อืม
ความว่างก็คือความสงบถ้าคุยแบบ
อืม อืม
ปุถุชนแบบเราๆหรือฆราวาสแบบเราๆเนี่ย
อืมอืม อืม
แต่ในลักษณะที่วิถีเซนเนี่ย
อืม
ความว่างมันลึกซึ้งกว่านั้นไหมคะ ถ้าอย่างนั้นก็อยากจะให้อาจารย์อธิบายความลึกหรือในลักษณะความว่างระหว่าง
เพียงแต่ว่า อืม
ความเข้าใจของพุทธ
อืม
เถรวาท
อืม
กับวิถีเซนนะคะ
ครับ คือถ้าจะยกนิทานเซนเข้ามาเนี่ยมันจะง่ายขึ้นการยึดไม่ยึดมันอยู่ตรงนี้ในวิถีชีวิตก็คือ มีภิกษุสองรูปที่เดินทางไปด้วยกัน
ค่ะ
แล้วกำลังจะข้ามถนนที่มันมีโคลนตม แล้วองค์หนึ่งเนี่ยท่านก็เห็นผู้หญิงที่กำลังจะข้ามเหมือนกันท่านก็เลยอุ้มพาข้ามไป แล้วก็อุ้มเสร็จแล้วก็ พากันเดินไปสองรูป แล้วก็ องค์ที่ไปด้วยกันเนี่ยก็ไปถามองค์ที่อุ้มผู้หญิงว่า ทำไมท่านยังอุ้มผู้หญิง องค์ที่อุ้มผู้หญิงก็เลยว่า ผมวางเขานานแล้วนะท่านยังอุ้มไว้อยู่ <laughs> นี่คือ การที่ไปยึด องค์นั้นยึดว่าอย่างนี้มันผิดอย่างนี้มันถูกนะคือใจมันยึด พอท่านวาง
ค่ะ
องค์ที่ยึดองค์ที่อุ้มจริงๆอ่ะท่านวางตั้งนานแล้ว <laughs> ท่านไม่ยึด <laughs> อันนี้คือความเป็นใน ความว่างของเซนเขาเนาะเขาพยายามที่จะมองตั้งแต่ใบไม้ใบหญ้าใบอะไรต่างๆ
ค่ะ
ในฝ่ายเซนใช่ไหมครับจะเน้นเรื่องสติ ถ้าเราจะกล่าวเรื่องสติแล้วในอริยมรรคที่มันตรงกับข้อไหนครับผม
สัมมาสติเลยครับ
สัมมาสติตรงตัวเลยใช่ไหมครับผม
ครับสัมมาสติ ตรงตัวเลยครับ
อ๋อครับ
ถ้าภาษาอังกฤษคนนี้เขาเก่งก็คือ mindfulness ใช่ไหมครับ
อ๋อ
มันจะเป็นเบาๆมันจะเป็นถ้าบอกว่าเป็น meditation ฝรั่งเขาจะมองว่ามันหนัก มันเหมือนกับแบกภาระหนักแต่ว่าถ้าเรื่องของสติ มันจะเห็นง่ายเพราะทุกคนต้องมีสติอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ
พระอรหันต์ก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีสติสมบูรณ์
ครับ
ที่ปฏิบัติธรรมที่อื่นๆอย่างเช่นจุฬาสมเราหรือที่สุทธิธรรมสถานที่นี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาจารย์เห็นความแตกต่างหรือว่าจุดเด่นเราอยากให้คุยเรื่องจุดเด่นดีกว่าค่ะจุดเด่นของที่นี่เนี่ยเป็นยังไงคะอาจารย์
ค่ะ จากที่อาจารย์เคยพานิสิตไปส่วนใหญ่จะเป็นสถานปฏิบัติธรรมแนว เถรวาทนะคะแนวเถรวาททีนี้วันนี้เป็นวันที่ อาจารย์มองว่าผู้ก่อตั้งก็คือคณบดีท่านเจ้าคุณ ของเรานะคะเพราะฉะนั้นแล้วท่านมีแนวคิดว่าศูนย์ปฏิบัติธรรมในสังคมโลกยุคใหม่นะคะซึ่งเข้ากับวิชาเราเลยแหละ ว่าเราน่าจะมีแนวเซนวิถีเซนหรือนิกายเซนดูบ้าง อาจารย์ก็เลยมีแรงบันดาลใจว่าโอ้คณบดีเราท่าน เป็นผู้ก่อตั้งแนวเซนซึ่งไม่เหมือนกับศูนย์ปฏิบัติธรรมที่อื่นก็เลยมีแรงบันดาลใจแล้วก็รวมกับว่านิสิตมีความสนใจแล้วก็ตรงกับรายวิชาด้วยว่า มีศูนย์ปฏิบัติธรรมแนววิถีเซนในสังคมโลกยุคใหม่ ในโลกปัจจุบัน ซึ่งเป็นตัวเลือกทางหนึ่งสำหรับนิสิตหรือที่เรียนพุทธศาสนาหรือแม้แต่บุคคลทั่วๆไป อยากจะมาปฏิบัติธรรม ลองมาปฏิบัติธรรมแนวเซนดูนะคะ ท่านก็จะได้อีกมุมหนึ่งมองเห็นธรรมชาติ ก่อนที่เราจะเข้าสู่เซนเราเห็นภูเขาเป็นภูเขานะคะอาจารย์พระอาจารย์ท่านว่างั้น แต่เมื่อเราเข้าสู่วิถีเซนเราจะเห็นภูเขาไม่ใช่ภูเขา อันนี้ก็เป็นแนวที่เป็นปริศนาธรรม เดี๋ยวอยากจะให้นิสิตทุกท่านได้ลองมาสัมผัสดูนะคะว่าวิถีเซน เราจะเห็นต้นไม้เป็นต้นไม้ หรือจะเห็นต้นไม้ไม่ใช่ต้นไม้
ค่ะ
ค่ะ
โอ้โหดีมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะ
สังฆราชาองค์ที่5ของ นิกายเซนท่านปรารถนาจะ ตั้งถามภูมิรู้ภูมิธรรมกับลูกศิษย์ว่า ลูกศิษย์คนไหนมีภูมิรู้ภูมิธรรม ที่เข้าถึงสัจธรรมที่ แท้จริง ในบรรดาลูกศิษย์ทั้งหมดก็จะมี ลูกศิษย์คนหนึ่งชื่อว่าท่านชินเชาเป็นพระอาจารย์ใหญ่ของวัดคอยดูแลคอยสอนพระปริยัติอะไรต่างๆให้กับลูกศิษย์ ท่านชินเชาเนี่ยเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ แสดง ความรู้ภูมิธรรมของตัวเอง ซึ่ง ตามธรรมเนียมเมื่อคนที่ได้แสดงภูมิรู้ภูมิธรรมเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ก็อาจจะได้รับบาตรและจีวรเป็นสัญลักษณ์ของการเป็นสังฆราชาองค์ต่อไป ท่านชินเชาก็เขียนสโลกธรรมไว้ติดผนังความว่า กายคือต้นโพ จิตคือกระจกใส หมั่นคอยเช็ดถูทุกผู้มองหยาบ ซึ่งก็หมายถึงว่ากายเราเนี่ย รูปเวทนาสัญญาสังขารเนี่ย ก็คือเรื่องของ ที่ต้องบำรุงเลี้ยงด้วยข้าวปลาอาหาร จิตคือกระจกใส ก็ต้องหมั่นคอยเช็ดถูเพื่อชำระกิเลสทั้งหลายทั้งไป ทุกคนก็บอกโอ้โหเนี่ยมันคือภูมิรู้ภูมิธรรม ที่เขียนสโลกธรรมสั้นๆและเข้าใจได้ แต่ว่า ท่าน ห้วยหนิงหรือท่านเว่ยหลางเนี่ยซึ่งตอนนั้นเป็นเพียงเด็กวัด คอยทำกับข้าวที่โรงครัวอยู่ก็ยังไม่ได้ บวชเป็นเณรเป็นพระอะไรต่างๆแต่โดยความที่ท่านมีภูมิรู้ภูมิธรรมสูงอยู่แล้ว ท่านก็เลยไปเขียนสโลกธรรม ความว่า เดิมไม่มี ต้นโพ และไม่มีกระจกอันเงาใส แล้วฝุ่นจะจับตรงลงที่ใด ซึ่งแสดงถึงภูมิรู้ภูมิธรรมที่ กล่าวถึงความว่างว่าแท้ที่จริงแล้วในโลกนี้หรือสรรพสิ่ง มันคือความว่าง อาศัยธาตุปัจจัยทั้งหลายมารวมกันอยู่ชั่วครู่ชั่วคราว จิตของมนุษย์ก็เหมือนกันก็เป็นสภาวะที่ชั่วครู่ชั่วคราว หากเรามีความว่างเป็นอารมณ์เป็นพื้นฐานเนี่ย ความทุกข์หรือความสุขอะไรต่างๆมันไม่มาจับอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแสดงถึงภูมิรู้ภูมิธรรมที่เข้าใจถึงหลักการ ของพุทธศาสนาที่แท้จริงคือเรื่องของอนัตตาหรือว่าเรื่องของสุญญตา จึงเป็นเหตุให้สังฆราชาองค์ที่5ได้แอบเรียกท่านแล้วก็มอบบาตรจีวรซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเป็น ผู้นำทางด้านนิกายเซนสืบต่อมาซึ่งพวกเรารู้จักในนามของท่านห้วยหลาง เพราะฉะนั้นเนี่ยสโลกธรรมเล็กๆเนี่ยทำให้เราได้เข้าใจถึง ความจริงหรือแก่นแท้ของพุทธศาสนาที่ให้เราได้เห็นธรรมเพราะฉะนั้นนิกายเซนจึงนิยมให้ลูกศิษย์ลูกหาได้ขบคิดปริศนาธรรมที่เรียกว่าโคอาเนี่ย ให้คนทั้งหลายได้ เข้าถึงความเป็นจริงของธรรมชาติดังกล่าว
สุทธิธรรมสถานเปิดต้อนรับผู้สนใจปฏิบัติธรรมทุกท่าน ไม่ว่าจะเป็นคอร์สระยะสั้น 3-5 วัน หรือคอร์สเข้มข้น 7-10 วัน รวมไปถึงคอร์สพิเศษสำหรับผู้ที่ต้องการเรียนรู้เฉพาะด้าน เช่นการทำสมาธิแบบซาเซน พิธีชงชา หรือศิลปะตามแนวทางวิถีเซน สำหรับท่านที่สนใจสามารถติดตามกิจกรรมต่างๆได้ทาง Facebook ไทยเซน พระพุทธศาสนาจะดำรงอยู่และเจริญรุ่งเรืองได้ ก็ด้วยการดำรงไว้ซึ่งความสมดุลระหว่างปริยัติและปฏิบัติ ดุจดั่งนกที่ต้องมีปีกทั้งสองข้างจึงจะบินได้ ขอให้พวกเราทุกคนทั้งพระภิกษุสงฆ์และพุทธศาสนิกชน ร่วมกันศึกษาพระธรรมคำสอนอย่างถ่องแท้ และนำมาฝึกฝนปฏิบัติอย่างจริงจัง เมื่อใดที่ปริยัติและปฏิบัติประสานกลมกลืนกัน เมื่อนั้นแสงสว่างแห่งพระธรรมจะส่องสว่างทั้งในใจเราและในสังคม ขออานิสงส์แห่งการศึกษาและปฏิบัติธรรมจงเป็นปัจจัยให้ทุกท่านถึงซึ่งความสุขความเจริญและพบหนทางแห่งการหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง